ภาคเหนือนี่มี ร่องมรสุมพาดผ่าน น้ำท่วมอุทกภัย ก็เป็น สิ่งที่ ท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธาร ชินวัตรเนี่ย ให้ ความสนใจ แล้วก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนผู้คนที่ได้ ประสบ อุทกภัยนั้นเนี่ยไม่มีความทุกข์ร้อน มากจนเกินควรนะครับและโดยเฉพาะยิ่งกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็เป็นกระทรวงที่ ดูตามหลังนะตามหลังจาก มีอุทกภัยแล้วเนี่ยถ้ามีพื้นที่ไหนอย่างไรเนี่ย ว่ามันจะมีโรคระบาด ศูนย์ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ในของทุกจังหวัดเนี่ยก็จะมี หน่วยแพทย์ของสาธารณสุขเพราะว่าผมได้ประชุม ให้นโยบายไปทุกจังหวัดนะครับเพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ยถ้าจังหวัดไหน มีพายุหรือมี อุทกภัยที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องเข้าถึงในพื้นที่โดยเร็วแล้วก็พร้อมกับหน่วยงานของราชการของมหาดไทยซึ่งอยู่ในพื้นที่เนี่ย ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีได้ให้ความห่วงใยนะครับในเรื่องนี้แล้วก็ ในจังหวัดสุโขทัยก็เป็นจังหวัดบ้านเกิดก็มีโอกาสที่ผ่านมา พิษณุโลกสุโขทัยก็แวะมาดูแผลเดิมๆน่ะที่เคยเสียหายอย่างจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ย ก็เป็นตำบลวังใหญ่ด้านหลังผมนี่เป็นตำบลวังทอง คราวที่มีน้ำ ไหลมาท่วมแล้วก็คันกั้นน้ำ คันตลิ่งกั้นริมตลิ่งเนี่ยก็ชำรุดแล้วก็ทำให้ พืชผลพี่น้องประชาชนเสียหายเราได้เตรียมการป้องกันอะไรไว้บ้าง ก็ส่วนใหญ่ ทางราชการก็เตรียมงบประมาณไว้ให้แล้วบางทีบางจุดก็ สร้างไม่ทันเพราะปีงบประมาณก็ ทำช่วงกลางปีจนถึงปลายปีเนี่ยกว่าเขาจะได้เงินได้ทองมาการประมูลการก่อสร้างต่างบางทีก็ไม่ทันหรอก เมื่อไม่ทันก็เป็นภาระที่เราจะต้องซ่อมแซมเพื่อป้องกันอย่างที่ตำบลวังใหญ่แห่งนี้เนี่ยก็ใช้ เป็นผ้ายางพลาสติกต่างๆเนี่ยคลุมไว้เพื่อไม่ให้น้ำเซาะนะครับป้องกันได้ ดีเชียวละนะครับแต่ว่าถ้าน้ำขึ้นลงขึ้นลงบ่อยๆเนี่ยถุงทรายที่ทับ กันพลาสติกหลุดลอยออกไปเนี่ยมันก็ มีน้ำหนักนะจะมีน้ำหนักมากขึ้นถ้าหากว่าไม่มีน้ำในแม่น้ำพยุงไว้เนี่ยถุงที่กดทับเนี่ยมันก็จะทำให้พลาสติกเนี่ย ขาดหรือว่า กดทับเนี่ยก็หลุดลงไปด้านล่างวันเกิดความเสียหายก็คอยซ่อมกันอยู่นะครับเพราะว่า มันเป็นเรื่องที่เรา ต้องพยายาม ทำนะช่วยตัวเองผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับก็มาช่วยกันเต็มที่นะครับ เป็นงานที่เหมือนจะ เคยชินกันแล้วนะครับเคยชินกันแล้วก็พยายามนะแต่ก็ ที่สุดแล้วก็ต้องรอส่วนราชการมาทำให้นะครับเมื่อ เข้าปีงบประมาณปกตินะครับก็เชื่อว่า ครั้งนี้ ถ้าฝนไม่เติมมาจนหนักมากเนี่ยก็ยังพอไหวอยู่นะครับแต่ว่าจะได้กี่วันก็คอยดูต่อไปครับ
น้ำเข้ามากขึ้นเนี่ยเราจัดการไว้ก่อนอย่าให้ล้นสปิลเวย์เลย
คลองนะครับเป็นตลิ่งที่อยู่ใกล้กับคลองสามครับ
ไอ้ที่เรา จะกั้นน้ำ เราจะกั้นน้ำที่มัน
ลองชี้ที่นายพูดเนี่ยกั้นน้ำกม 5 5 กับ
กระโดด
15เราเนี่ยวางตรงไหนจุดที่นายพูดเนี่ยกั้นน้ำ
ที่เราจะ เอาน้ำจากคลองสารบกเข้ามาแม่น้ำยมอ่ะ
ครับ ครับ
ปิดแม่น้ำยมปุ๊บมาลงแม่น้ำยมปุ๊บให้มัน
แม่น้ำยมนะครับก็ผ่านตัวแพร่นะครับ จากจังหวัดพะเยามวลน้ำที่ตามที่ได้รายงานเมื่อวานตัดขาดนะครับว่าเพราะว่าน้ำไหลล้นตลิ่งต่ำนะครับได้เข้าสู่ตัวเมืองแพร่นะครับและหลังจากนั้นเรื่องที่เราต้องเป็นห่วงคือ
ไอ้ตรงไหนติดบ้านตรงไม่ เนี่ยมันจะประหยัดไปเยอะเลย นะตอนน้ำแห้งหรือน้ำลดอ่ะดินผมพบเนี่ยมันจะดันกำแพงนี่ช่วย ประหยัดเงินแล้วก็ประหยัดค่าซ่อมแซมได้ยาว มันอาจจะผมไม่ได้ทั้งหมด ดิน
มีคุณภาพ
ดินมีคุณภาพยันเข้าไว้เนี่ย
เสริมฐานอะไรนะฐานให้กว้างขึ้น
มันจะดีกว่า
พลังอยู่
ไทยอ่ะ แล้วก็ มันจะซ่อมง่าย นะ เนอะ โอ้นี่อยู่กันกี่คนแล้วเนี่ยทำอะไรกินกันไหม
เมื่อเช้านี่เป็นข้าวต้มค่ะ
นะ
เมื่อเช้านี่เป็นข้าวต้ม
แกงไก่อะไรเงี้ยนะ
คุณหมดหรือยัง
ค่ะ
ก็บริหารจัดการคือระวังนะครับก็มีตำบลปากแควตำบลวังใหญ่ เป็นจุดรูรั่วเดิมนะครับก็ทราบว่าได้ จังหวัดประสานงานกับ ทาง หน่วยงาน ของโยธาและทางหลวงชนบทเนี่ยได้งบประมาณ มาส่วนหนึ่งนะครับท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาก็เคยนั่งรถมาดูนะครับแต่ว่าการก่อสร้างเนี่ย ยังไม่ทัน กับเวลาที่น้ำจะมานะครับมีที่ช่วงของงบมา แล้ว ฤดูน้ำหลากมันใกล้ ระยะเวลาใกล้กระชั้นชิดมากนะครับก็อาจจะสร้างไม่ทัน ก็เราพยายามป้องกันกันอยู่ครับ
ก็คือปีนี้ทางสุโขทัย มั่นใจไหมครับว่าจะสามารถรับมือได้
ไม่มั่นใจ เพราะน้ำกับตลิ่งมันเนาะมันเอาเป็น 100% ไม่ได้แต่ว่า ต้องบอกว่าพี่น้องประชาชนสุโขทัยนะคนสุโขทัยทั้งข้าราชการและประชาชน ก็มีความชำนาญพอสมควรในเรื่องของการป้องกันน้ำ ก็เอาจริงเอาจังแต่ถ้าน้ำปริมาณน้ำมาก ก็อาจจะท่วมได้แต่ว่าถ้าน้ำฝนในพื้นที่ไม่รุนแรงก็อาจจะเอาตัวรอดได้ครับ เอาใจช่วยอย่าให้พึ่งตกตอนนี้
ครับ ก็คือตอนนี้น้ำมันท่วมหลายหลายจังหวัดเหลือเกินท่านในฐานะของรัฐมนตรีได้สั่งการเรื่องของช่วยเหลือเรื่องของด้านสาธารณสุขสภาพจิตใจชาวบ้าน
ก็ สั่งทุกจังหวัดนะครับที่ เตรียมที่มี ปัญหาเรื่องของการท่วมแล้วนี่ก็ไปตั้งหน่วยแพทย์นะครับหน่วยแพทย์ที่เป็นจุดๆนะครับอย่างจังหวัด น่าน จังหวัดเชียงราย อะไรที่ดูแล้วต้อง ระดมทั้ง ยาเวชภัณฑ์ นะหรือทำ ประเมินหลังจาก น้ำลดมันก็จะมีโรคภัยไข้เจ็บที่ตามมานะตอนนี้ กระทรวงสาธารณสุขพร้อมนะเราประชุม conference ไปทั่วประเทศ ให้ดูว่าจังหวัดไหน ที่มีน้ำท่วม ก็บอกข้าราชการว่าอย่านอนดึกนัก นะเพราะว่า เจอวันไหนนอนดึกแล้วเกิดน้ำท่วมขึ้นมาตอนเช้าเราจะเหนื่อยแล้วไม่ได้หลับไม่ได้นอนจะเจ็บไข้ได้ป่วยไปด้วยนะครับก็ต้อง รักษา ความแข็งแรงของร่างกายไว้นะว่าเพื่อช่วยท่านอื่นผู้อื่นเขานะครับ ก็ กำชับ แบบ กันเองนะครับอย่าทำให้ตัวเองป่วยทั้งท่าน บุคลากรทางการแพทย์ทั้งหมดนะฮะต้องแข็งแรงพร้อมที่จะออกหน่วยได้และช่วยได้
แล้วโรคติดต่อที่จะมากับน้ำด้วยใช่ไหมครับ
โรคติดต่อมันเป็นสูตรสำเร็จของสาธารณสุขอยู่แล้วว่า มีอะไรบ้าง นะครับเขาพร้อมอยู่
โอเคขอบคุณครับ
ครับผม